วันเกิดครบ ยี่สิบห้า ปี เบสท์ รักษ์วนีย์ขอใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง
Baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you.
อายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวเบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์พร้อมกับโพสต์ภาพสุดแซ่บต้อนรับวัยเบญจเพสให้บรรดาแฟนๆได้เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆ พร้อมเซตภาพน่ารักน่ารักหวานๆกับเค้ก โดยสาวเบสก็ยังได้ระบุแคปชั่นสั้นๆ เพียงแค่ว่าฉันในวัย ยี่สิบห้า ปี ท่ามกลางบรรดาแฟนๆ และเพื่อนๆร่วมวงการเข้ามาแสดงความคิดเห็นอวยพรวันเกิดให้สาวเบสกันอย่างมากมาย เรียกได้ว่าวันเกิดปีนี้น้อยแต่มากสุดๆแถมยังได้พาครอบครัวอย่างโบ๊ทน้องชาย แม่อ้อย รวมไปถึงพ่อสมรักไปทำบุญวันเกิดร่วมกันกับแฟนคลับ เป็นภาพที่อบอุ่นอย่างมาก โดยเฉพาะสี่สมาชิกในครอบครัวที่อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าเรื่องราวมากมาย ขณะที่เธอเองเคยประกาศว่าจะไม่ขอช่วยเหลือพ่ออีก แต่พอเห็นพ่อสมรักมาร่วมทำบุญด้วยกันแบบนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักอย่างมากทีเดียว
เธอมีเพลงเพลงหนึ่งอยากให้เธอฟัง
ก่อนหน้านี้เบสท์ รักษ์วนีย์ได้ประกาศออกรายการอย่างชัดเจนว่าเธอจะไม่ขอช่วยเหลือพ่อสมรักอีก หากพ่อไปสร้างวีรกรรมใดๆเพิ่ม และขอช่วยเหลือคดีล่าสุดเป็นโปรเจกต์สุดท้าย โดยให้เหตุผลว่าเธอเหนื่อย และขอใช้ชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง
ก็คือหนูก็ใช้ไปหมดแล้วยี่สิบล้าน
พอแล้ว ใช่หนูว่าพอแล้วให้ให้หนูได้ใช้ชีวิตบ้าง
เก่งเลยอ่ะ
พร้อมทั้งยังยืนยันว่าเธอและพ่อสมรักยังคงเป็นพ่อลูกกันเหมือนเดิม หากพ่อป่วยเธอพร้อม support เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ต้องไม่ใช่เรื่องคดีความหรือหนี้สินเหมือนอย่างที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นลูกสาวที่เก่งและเข้มแข็งอย่างมากทีเดียวละค่ะ
แต่ว่าก็ยังเป็นพ่อลูกกันแหละค่ะ แต่ว่าแค่ขอไม่รับผิดชอบขอไม่ช่วยแล้ว ขอแจ้งไว้ตรงนี้เลย
พ่อไม่สบายอะไรเงี้ยโอเคทุกคนพร้อมจะ support
ใช่
สำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ตั้งแต่เข้าวงการมาเป็นคนดังในวงการบันเทิง เธอก็เจอเรื่องราวดราม่ามากมายไม่เว้นแต่ละวันเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าหลายปีที่ผ่านมานั้นเป็นมรสุมก้อนใหญ่ในชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อเรื่องความรัก แต่เธอก็ผ่านมันมาได้เสมอ และยังได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายอีกด้วย
แต่หนูอ่ะผ่านอะไรมาเยอะจนแข็งแกร่งจนคนชื่นชมเบสในแบบที่วิ่งแล้วสง่างาม
อ้าจะร้องไห้เลย
จริงๆ
ไม่แปลกใจที่ทำไมเบสท์ รักษ์วนีย์ถึงได้กลายเป็นนางเอกที่มีแฟนๆติดตามอย่างล้นหลาม วันเกิดครบ ยี่สิบห้า ปีนี้ แม้ที่ผ่านมาจะไม่ง่ายนัก แต่หลังจากนี้เบสท์ รักษ์วนีย์ก็ขอใช้ชีวิตเป็นของตัวเองอย่างเต็มที่ อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว สวยๆเลิศๆ บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยมากๆ แถมสถานะหัวใจก็ยังโสดแบบสนิท งานนี้จะได้ของขวัญพิเศษเป็นหนุ่มคนไหนมาดูแลหัวใจหรือไม่นั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละจ้า